سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่การเรียนการสอน ในวิชาฟารอเอ็ด วิชาที่ว่าด้วยการแบ่งมรดกนะครับ บทเรียนในแต่ละคาบ กำลังเข้มข้น นะครับวันนี้ขอทวนของเก่าไปสักนิดนึงก่อนที่จะย้ายเข้าสู่ของใหม่ พี่น้อง ในส่วนที่ เรา ได้พูดคุยกันไปแล้วก็คือ สาเหตุของการรับมรดกนะพี่น้อง มันมีทั้งหมด นะ ประมาณ 3-4 ข้อ ซึ่งข้อที่1เราเรียนไปแล้วก็คือต้องเป็นเครือญาติกัน ถูกต้องตามบัญญัติของอิสลาม เขาเรียกว่าทายาทโดยชอบธรรม ข้อที่2 สองคนระหว่างชายหญิง มีการสมรสกันที่ถูกต้อง นะครับการสมรส การแต่งงาน หรือเรียกว่าการนิกาห์ที่ถูกต้อง ระหว่างชายกับหญิง นะครับในขณะที่ยังครองสภาพ การร่วม การเป็นอยู่ฉันสามีภรรยา ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตายไป นะครับก็สามารถที่จะรับมรดกของกันและกันได้ ทีนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การสมรสเนี่ยมันมีรายละเอียดนะครับพอสมควร ที่เราเรียนไปแล้วนะครับข้อที่หนึ่งก็คือทั้งสามีและภรรยานี้จะต้องเข้าสู่ พิธีแต่งงานที่ถูกต้องตามหลักการของอิสลามเท่านั้น แต่งงานไม่ถูกต้องเป็นยังไงอันนี้เราเรียนไปแล้วนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดข้อที่หนึ่ง ส่วนรายละเอียดข้อที่สองพี่น้อง เมื่อเสร็จพิธีนิกาห์แล้ว เช่นสามีภรรยาได้เข้าสู่การนิกาห์เสร็จเรียบร้อยแล้วที่ถูกต้องนะ ทันทีที่เสร็จพิธีนิกาห์ สามารถรับมรดกของกันและกันได้เลยถ้าหากว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียชีวิตอันนี้ก็เป็นรายละเอียดข้อที่2ที่เราได้อธิบายไปแล้ว ส่วนรายละเอียดข้อที่3พี่น้อง กรณีเกิดการหย่ากัน และภรรยาก็ยังอยู่ในช่วงอิดดะห์ นะครับถ้าสามีตายในขณะนั้น นะครับ ภรรยาจะได้มรดกหรือไม่ได้นั้นข้อที่3นี้เราก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ทวนของเดิมนิดนึงพี่น้องก็ต้องไปเปิดดูแล้วกันนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับการสมรสข้อที่3นะครับ ทีนี้ มาถึงข้อที่4ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ได้เรียนในรายละเอียดไปแล้วเพียงแต่ตอนนี้ทบทวน ข้อที่4นั้นหากหลังจากสมรสแล้วสามีตกมุรตัด นะครับกรณีนี้จะจัดการกับมรดกของเขาอย่างไร อันนี้เราเรียนไปแล้วเมื่อคาบที่แล้วนะครับซึ่งวันนี้มาถึงข้อที่5ที่เกี่ยวข้องกับ รายละเอียดนะครับที่เกี่ยวข้องกับรายละเอียด เกี่ยวกับการสมรสข้อที่5นะครับซึ่งข้อนี้พี่น้องเปิดหนังสือได้เลยนะครับดูรายละเอียดเกี่ยวกับการสมรสข้อที่5นะครับ ดูในหนังสือเลยนะ หากเกิดการซื้อหย่า เนี่ยในวงเล็บนะครับสีแดงเนี่ยบอกว่าคุลอุน เนี่ยคุลอุนเนี่ย คุลอุนเนี่ยแปลว่าการซื้อยา หากเกิดการซื้อยาขึ้นระหว่างสามีภรรยา ถือว่าทั้งสอง หมดสิทธิ์สืบมรดก ของกันและกัน ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป ยกเว้น ในกรณีที่ ภรรยาเป็นฝ่ายกลับมาคืนดีกับสามี พอภรรยาเนี่ยกลับมาคืนดีกับสามี นะครับเมื่อกลับมาคืนดีกับสามีแล้ว ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตายไปก็จะรับมรดกของกันและกันได้แต่ถ้าหากว่ายังไม่กลับมาคืนดีกัน วินาทีนั้นเป็นต้นไปที่เกิดการซื้อหย่า นะครับรับมรดกของกันและกันไม่ได้นะครับอ้าวอธิบายนิดหนึ่งพี่น้องครับ เรื่องของคุลอุนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เดี๋ยวจะอธิบายในหนังสือได้อธิบายเอาไว้ นะครับพอสมควร ทีนี้ อธิบายให้พี่น้องทราบเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ที่มันอาจจะไม่เกี่ยวกับวิชาฟารอเอ็ด คือไม่เกี่ยวกับวิชาแบ่งมรดกแต่ว่าเป็นการอธิบายเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้รู้ในรายละเอียดของ การนิกาห์นะครับหรือการหย่าหรือการซื้อหย่านิดหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าแต่งงานไปแล้วภาษาอาหรับเรียกว่านิกาห์แล้วนี่นะอยู่กันไป พอมีปัญหาปั๊บฝ่ายสามีต้องการที่จะแยกทาง นะครับเขาเรียกว่าตอลากสามีหย่าภรรยาได้เลย อ้าวอยู่กันไปเกิดปัญหา ภรรยาต้องการแยกทาง นะครับสามีไม่ยอมแยกให้ไม่ยอมหย่าให้ ภรรยาก็ไป พูดเจรจากับสามีว่า ฉันต้องการแยกทางกับเธอเนี่ย นะครับเธอต้องการค่าชดเชยตรงนี้เท่าไหร่ ภรรยาก็ยอมจ่ายเขาเรียกว่ายอมจ่ายสินสอดคืนหรือยอมจ่ายเงินจำนวนหนึ่งซึ่งไม่ควรจะเกินสินสอดที่ได้รับมาเนี่ย จ่ายเงินจำนวนหนึ่งคืนให้แก่สามี พอสามียินยอมรับเงินตรงนี้สามีก็หย่าตรงนี้เขาเรียกว่าการซื้อหย่า เป็นการแยกทางกันโดยภรรยาเป็นฝ่ายต้องการ การซื้อหย่าเนี่ยพี่น้อง เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วไม่เหมือนกับการหย่านะ ในข้อที่4ถ้าหากว่าเกิดการหย่าข้อที่3เนี่ยนะถ้าหากว่าเกิดการหย่าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยพี่น้อง รู้ไหม วิธีการรายละเอียดที่จะต้องจัดการอย่างไรเกี่ยวกับมรดกถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้เสียชีวิตไปอันนี้เราเรียนไปแล้ว นะครับเรียนไปแล้วในข้อที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเปิดทวนนิดนึง ในข้อที่3นะครับในข้อที่3เกิดกรณีหย่ากันไอ้ข้อที่4นั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องหลังสมรสแล้วสามีตกมุรตัดหรือภรรยาตกมุรตัดจัดการอย่างไรนะครับ ก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องศึกษาและก็กลับไปทบทวนของเก่านะครับวันนี้ข้อที่5เนี่ย นะครับหาก เกิดการซื้อหย่ากัน นะครับระหว่างสามีภรรยาซื้อหย่าก็คือ ฝ่ายที่ต้องการแยกทางนั่นก็คือฝ่ายภรรยา นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการที่สามีหย่าให้เขาเรียกว่าคุลอุนนะครับ พอเกิดการซื้อหย่าปั๊บ ผู้หญิงเนี่ยนะจะทำอย่างไรเดี๋ยวจะเรียนในรายละเอียดที่อยู่ในหนังสือ อธิบายตรงนี้ก่อนว่าเมื่อเกิดการซื้อหย่าเสร็จสิ้น สามีรับ ค่าชดเชยในการซื้อยานะครับที่ภรรยาจ่ายให้ทันทีที่การซื้อยาเสร็จสิ้นลง ตรงนั้นหมดสิทธิ์เลย ภรรยาเนี่ยครองอิดดะห์ นะครับจะครองอิดดะห์เท่าไหร่เดี๋ยวจะบอกให้ ส่วนสามีเมื่อซื้อยาเรียบร้อยปั๊บนี่นะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตายจากกันไปรับมรดกกันไม่ได้ ยกเว้นอะไรในกรณีที่ฝ่ายภรรยากลับมาคืนดี พอกลับมาคืนดีปั๊บมันก็เป็นสามีภรรยากันดังเดิม นะครับส่วนจะแต่งใหม่หรือไม่แต่งใหม่เนี่ยอันนี้เป็นทัศนะที่เป็นรายละเอียดเจาะลึกลงไปที่ผมจะไม่เจาะลงในตรงนั้นนะครับ พี่น้องดูรายละเอียด ในช่วงหมายเหตุนะครับพี่น้องดูเลยนะครับ หมายเหตุ พี่น้องอ่านช้าๆนะ คุลอุนเนี่ยหมายถึง การแยกทางกัน ระหว่างสามีภรรยา หรือการสิ้นสภาพ ความผูกพันฉันสามีภรรยา ของคนสองคน โดยสามีได้รับทรัพย์ หรือสิ่งทดแทนจากฝ่ายภรรยาในการแยกทางกัน ภาษาอาหรับเรียกว่าคุลอุนนะครับซึ่ง เป็นที่เข้าใจกันในภาษาชาวบ้านว่าการซื้อยา การซื้อยาภาษาอาหรับใช้คำว่าคุลอุนนะครับอ่านต่อเลย เมื่อมีการซื้อยาเกิดขึ้น โดยสามี ได้รับสิ่งทดแทน หรือค่าซื้อยาแล้วนี่นะสามีนี่นะได้รับค่าซื้อยาแล้ว หรือเซ็นรับทราบในเอกสารแล้ว ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป บุคคลทั้งสองจะสืบมรดกกันและกันไม่ได้นะครับเอาดูต่อไปเลย เพราะ ความเกี่ยวพันกันฉันสามีภรรยาได้สิ้นสุดลงแล้วพี่น้อง และการจะกลับมาคืนดีกันหรือไม่นั้น เป็นสิทธิของภรรยาไม่ใช่สิทธิของสามี ไม่เหมือนยาที่สามีเป็นคนยานะครับอันนี้ยานี่ภรรยาต้องการโดยสามียาให้นะครับภรรยาก็จ่ายค่าชดเชยจ่ายค่าซื้อยาเนี่ยให้แก่สามี พอสามี รับแล้วปั๊บการจะกลับมาคืนดีกันหรือไม่นั้นเป็นสิทธิของภรรยาไม่ใช่สิทธิของสามี การซื้อยานั้น ผู้หญิงจะครองอิดดะห์เพียงการมาประจำเดือนเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เอาอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้พี่น้องครับ ซึ่ง สิ่งที่ ได้อธิบายตรงนี้ ผมพยายามที่จะสื่อความจากหนังสือที่พี่น้องนะครับมีอยู่แล้วเนี่ยพี่น้องอ่านไม่เข้าใจก็ต้องโทรมาสอบถามกันนะ ทีนี้ การซื้อยาเนี่ยนะพี่น้อง ไม่เหมือนกับการหย่า ถ้าผู้ชายฝ่ายสามี หย่าภรรยา ฝ่ายสามีหย่าภรรยา ภรรยาต้องครองอิดดะห์ ถึงการมีประจำเดือนถึง3ครั้ง นะส่วน การที่ ภรรยานะครับเป็นฝ่ายซื้อยาจากสามี ระหว่างนั้นไม่ได้ตั้งครรภ์นะครับช่วงนั้นประจำเดือนยังมีอยู่ ท่านนบีนะครับ ใช้ให้ซอฮาบะห์คนหนึ่ง ที่เป็นภรรยาของซาบิตอิบนุกอยส์นะครับครองอิดดะห์ด้วยการมาประจำเดือนครั้งเดียว นะครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่างการหย่ากับการซื้อยาเอาละเดี๋ยวคุยเรื่องซื้อยาเรื่องยานั้นลึกลงไปเดี๋ยววิชาฟารอเอ็ดจะไปถึงไหนนะครับเอาดูต่อเลยพี่น้อง อันนี้ข้อที่5นี้นะ คงจะเป็นสิ่งที่พี่น้องได้เข้าใจแล้ว นะครับคงจะเป็นสิ่งที่พี่น้องได้เข้าใจแล้ว ว่าการซื้อยาเกิดขึ้นปั๊บ ทันทีที่ การซื้อยาเกิดขึ้นสมบูรณ์แล้ววินาทีนั้นรับมรดกของกันและกันไม่ได้ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องเสียชีวิตจากกันไป พี่น้องจำไว้แค่นี้นะครับ อ้าว ดูรายละเอียด เกี่ยวกับการสมรสข้อที่6นะโอ้โหแต่ละข้อนั้นมีเยอะเลยนะครับพี่น้องดูในหนังสือนะ รายละเอียดเกี่ยวกับการสมรสข้อที่6หากเกิดฟาซัก ขึ้น ระหว่างสามีภรรยา ถือว่า ทั้งสองหมดสิทธิ์สืบมรดกของกันและกัน ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป อันนี้คำว่าฟาซักเนี่ยที่เป็น อะไรนะตัวแดงๆเนี่ยนะฮะฟาซักเนี่ย แปลว่าการหย่านะครับการหย่าหรือว่าการแยกทางกันที่เกิดขึ้นโดย ผู้ปกครองเป็นคนตัดสิน หรือกอดีก็คือผู้พิพากษาทางการเนี่ยเป็นผู้ตัดสิน นะครับ พี่น้อง ดูตรงช่วงหมายเหตุนิดหนึ่งอธิบายคำว่าฟาซักนิดหนึ่ง นะครับฟาซักเนี่ยคืออะไร พี่น้องดูในหนังสือเลยก็แล้วกันนะ ฟาซักเนี่ยหมายถึง การหลุดพ้น พันธสัญญาทางการแต่งงาน ของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ด้วยสาเหตุที่ทั้งสองนั้น ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อีกต่อไป อยู่กันไม่ได้ ซึ่งมีสองกรณีพี่น้องจำไว้นะฟาซักนี่ หลุดพ้นพันธสัญญาทางการแต่งงานโดยที่ สามีไม่ได้หย่า ภรรยาก็ไม่ได้ซื้อหย่าเอ๊ะแล้วมันเกิดขึ้นโดยน้ำมือใคร มีสองกรณีดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเลย นะ กรณีที่หนึ่งพี่น้อง การหลุดพ้น จากพันธสัญญาทางการแต่งงานของสามีภรรยา โดยไม่ต้องอาศัยกอดีเป็นผู้ชี้ขาด กอดีนี่แหละพี่น้องจดไว้นิดนึงแปลว่าผู้พิพากษา ทางการของศาสนาอิสลาม ผู้ตัดสินทางการของศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับโดยที่ การหลุดพ้นจากการเป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะครับโดยไม่ต้องอาศัยคนตัดสินเป็นผู้ชี้ขาดเช่น ภายหลังจากการแต่งงานแล้ว มารู้ทีหลังว่าภรรยาเนี่ยคือน้องสาว ร่วมแม่นมเดียวกันเป็นต้น หรือมารู้ทีหลังว่าภรรยาคือน้องสาวแท้ๆของตัวเองเป็นต้นเอาอธิบายนิดหนึ่ง <coughs> พี่น้อง มันมีอยู่ 3-4 อย่าง ที่เราเรียนกันไปแล้วนะ การหย่าอันนี้เกิดขึ้นโดยสามีเป็นคน เรียกร้องแยกทางสามีก็หย่า การซื้อยา นะการซื้อยาก็เกิดขึ้นโดยที่ภรรยาเป็นฝ่ายต้องการที่จะแยกทาง ใช่ไหมการซื้อยา <coughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วการซื้อยาเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการที่เราจะซื้อยาจากสามี อันนี้ได้อธิบายไปแล้ว แล้วก็การ อะไรล่ะ ฟาซักที่เกิดขึ้นเนี่ย ฟาซักเนี่ยไม่ใช่มาจากสามี และก็ไม่ใช่มาจากภรรยา ในการที่จะแยกทางกัน แต่ก่อนที่ทั้งสองจะแยกทางกันต้องอาศัยเหตุปัจจัยภายนอก นะครับเขาบอกว่าแบ่งเป็นสองกรณีกรณีที่หนึ่งเช่น นะ คนคนหนึ่ง สมัยตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยไปแต่งงานนู่นจังหวัดเชียงใหม่แต่งงานไว้แล้วก็ได้ลูกสาวไว้คนหนึ่งแล้วก็จากยาภรรยาแล้วก็ไม่ได้ไปเชียงใหม่เลยเป็น20กว่าปีไม่ได้ไป พอไปอีกทีนึงก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งโอ้สาวสวยน่ารักไอเราก็อายุมากแล้วเผอิญปิ๊งกันเข้านะครับแล้วก็ทำอีท่าไหนไม่รู้ไปสู่ขอกันนะครับไอ้แม่ก็ตายไปแล้วแม่ผู้หญิงก็เลยไปสู่ขอกับคนที่เป็นลุงเป็นพี่ปานาอาผู้หญิงคนนี้ แล้วก็อยู่กินกันมา แต่งงานถูกต้องนะอยู่กินกันมาทั้งสองนี่ก็รักใคร่กัน นะครับต่อมาภายหลังมาสืบไปสืบมารู้โอ้คนนี้คือลูกสาวของฉันเองนี่นะ แม้ว่าจะรักกันฉันสามีภรรยาขนาดไหนก็ตามแต่พี่น้อง อย่างนี้ศาสนาบอกว่าจำเป็นต้องฟาซัก แม้ว่าไม่ใช่เป็นความต้องการของสามีที่เรียกว่าหย่า หรือไม่ใช่เป็นความต้องการของภรรยาที่เรียกว่าซื้อหย่า เขาเรียกว่าจำเป็นจะต้องยกเลิก การผูกพันกันฉันสามีภรรยาระหว่างชายหญิงคู่หนึ่งเนี่ยนะยกเลิกโดยปริยาย เพราะศาสนา ไม่อนุญาตที่จะให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่ต่อกันไปได้ อันเนื่องมาจากทั้งสองคนนี้ นะครับคนหนึ่งเป็นพ่ออีกคนหนึ่งเป็นลูกสาว หรือในกรณีที่หนึ่งอภิน้องดูอีกทีหนึ่งนะดูอีกทีหนึ่งในกรณีที่หนึ่ง หลุดพ้นจากการเป็นสามีภรรยากัน นะครับโดยที่มารู้ทีหลังว่าภรรยาคือน้องสาว ร่วมแม่นมเดียวกัน น้องสาวร่วมแม่นมเดียวกัน นะน้องสาวร่วมแม่นมเดียวกันก็ เหมือนกับน้องสาวแท้ๆของตัวเอง นะมีอะไรนะเขาเรียกว่ามีกฎเกณฑ์ในการตัดสินเหมือนกันเลย น้องสาวร่วมแม่นมเดียวกัน คือเราเนี่ยกินนมแม่ของเรา มีเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆอายุยังไม่เกิน2 ขวบมากินนมแม่ของเราเนี่ยตอนเด็กๆร่วมกับเรานะครับเราเนี่ยกินนมจากแม่แท้ๆของเราเด็กผู้หญิงข้างบ้านนะครับก็มากินนมจากแม่นมจากมะของเรานี่แหละกินทั้งหมด5 อิ่มนะครับหลังจากนั้น เรากับเด็กผู้หญิงคนนั้นนะกลายเป็นพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันห้ามในการที่จะนิกะห์ ห้ามในการที่จะแต่งงานกัน แต่ว่าเอาละการเวลามันผ่านไปหลงหลงลืมลืมกันแต่งงานกันไปพอแต่งงานกันไปได้ปีสองปีมาสืบไปสืบมาแล้วโอ้ เด็กผู้หญิงคนนั้นเคยมากินนมของมะเรา ทั้งหมด5อิ่มหรือมาอยู่เป็นอาทิตย์เลยมากินนมนะครับเพราะว่าแม่เขาไม่สบายทำนองเนี่ยพอมารู้ทีหลังปั๊บโอ้นางคือน้องสาวร่วมแม่นมเดียวกันอย่างนี้ต้องแยกทางกันโดยปริยาย ไม่ต้องให้กอดีหรือผู้ตัดสินจับแยก แม้ว่าจะไม่เป็นความต้องการของผู้ชายหรือไม่เป็นความต้องการของผู้หญิงก็ตามแต่ทั้งสองต้องแยกทางกันทันที เพราะบัญญัติด้วยอีมานของเราเนี่ยต้องแยกทางกันทันทีเลย นะครับนี่คือการเขาเรียกว่าการฟาซัคในกรณีที่ไม่ต้องใช้ผู้ตัดสิน มาเป็นคนตัดสินแยกทางกันระหว่างสามีภรรยา ต่อไปกรณีที่สองพี่น้องก่อนจะหมดเวลาเอาให้จบตรงนี้ก่อน กรณีที่สองดูในหนังสือเลยนะ การหลุดพ้น จากพันธสัญญาทางการแต่งงานของสามีภรรยา คือ ทั้งสองสามีภรรยาเนี่ยต้องแยกทางกันโดยต้องอาศัยกอดีเป็นผู้ชี้ขาด กอดีก็คือผู้พิพากษาทางการของศาสนาอิสลามเป็นผู้ชี้ขาดเช่น การที่ภรรยาเนี่ยการร้องเรียนของภรรยา ในความเดือดร้อนที่ได้รับ จากสามี และกอดีผู้ตัดสินก็ได้ตัดสินว่าให้ทั้งสองแยกทางกันเป็นต้น แสดงอย่างนี้พี่น้อง ได้ความว่าฟาซักเนี่ยมันมีสองกรณี นะ ฟาซักนี่มีสองกรณี กรณีที่หนึ่ง <coughs> ทั้งคู่มารู้ในภายหลังว่าเป็นพี่น้องกัน หรือมารู้ในภายหลังว่าเป็นพี่น้องร่วมแม่นมเดียวกัน หรือมารู้ในภายหลังว่าเรากับเขาเป็นพ่อเป็นลูกกันต้องแยกทางทันที ศาสนาใช้โดยไม่ต้องอาศัยคนที่เป็น กอดีหรือผู้ตัดสินในการตัดสิน กรณีที่สอง เกิด แยกทางกันโดย ผู้พิพากษาเป็นผู้ตัดสินว่าทั้งคู่นี่อยู่กันไม่ได้ โดยเริ่มต้นก็คือภรรยาเนี่ยไปร้องเรียน นะครับว่าสามีทั้งตบทั้งตีทั้งเตะทั้งกินเหล้าทั้งเล่นการพนันอยู่กันไม่ได้อีกแล้ว นะครับอิหมัมหรือผู้ตัดสินหรือกอดีเนี่ยก็ไปสอบสวนดูเรียกมาสอบสวนเป็นจริงไปตามที่ภรรยาได้ร้องเรียน ผู้ตัดสินก็ตัดสินให้ทั้งคู่แยกทางกัน ให้ทั้งคู่แยกทางกันนี่แหละทันทีที่เขาตัดสินให้ทั้งคู่แยกทางกัน รับมรดกของกันและกันไม่ได้ นะครับนี่เขาเรียกว่าฟัสคุณ เรียกว่าการอะไรนะ การยกเลิกการแต่งงาน นะครับยกเลิกการแต่งงานโดยการตัดสินของคนที่เป็นผู้ตัดสินทางการของศาสนาอิสลาม ซึ่งก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจนะครับวันนี้คงจะไม่ย้ายไปไหน นะครับกะว่าเดี๋ยวจะย้ายไปที่ข้อ7ก็ยังไม่ต้องย้ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เอาไอ้เรื่องของฟาซักเนี่ยพี่น้องต้องพยายามนะ พยายามทำความเข้าใจ ข้อสรุปของเราก็คือว่าอย่างนี้พี่น้อง เกิดการฟาซักขึ้น นะครับเกิดการฟาซักขึ้นระหว่างสามีภรรยาฟาซักคืออะไรพี่น้องไปอ่านทบทวนดู เกิดการฟาซักขึ้นระหว่างสามีภรรยาปั๊บนี่นะ วินาทีนั้นทั้งสองหมดสิทธิ์ ที่จะรับมรดกของกันและกัน ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนั้นได้เสียชีวิตจากกันไป เอาแค่นี้แหละให้พี่น้องได้จำแค่นี้ส่วนรายละเอียดของคำว่าฟาซักนั้น อันนี้มันเป็นวิชาที่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับวิชาฟิก วิชาฟิกก็คือวิชานิติศาสตร์อิสลาม ที่มันคงจะไม่เจาะลึกกันในช่วงนี้เพราะมันเป็นวิชาฟารอเอ็ด วิชาฟารอเอ็ดหรือวิชาแบ่งมรดกเนี่ยมาเกี่ยวข้องกันตรงนี้นิดนึง ตรงที่ว่าถ้าสามีภรรยาเกิดการฟาซักกัน ฟาซักก็คือการแยกทางกันนะครับแบ่งเป็นสองกรณีมีอะไรบ้างได้อธิบายไปแล้ว เกิดการฟาซักกันภาพ วินาทีนั้นเป็นต้นไป สามีหรือภรรยาเสียชีวิตไป อีกฝ่ายหนึ่งจะรับมรดกของกันและกันไม่ได้ เช่นภรรยาเสียชีวิต อดีตภรรยาเสียชีวิตคนที่เป็นสามีแม้ว่าจะยังไม่หมดอิดดาหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ได้ทั้งสิ้นเลย หมดสิทธิ์ในการรับมรดกเลยนะครับและเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ เรื่องลีอานเป็นยังไง ลีอานเดี๋ยวก่อนลีอานยังไม่ได้เรียนขอโทษทีเรื่องคุลอุน การซื้อยาเป็นยังไง การหย่าเป็นยังไง การฟาซัคเป็นยังไงมีกี่กรณีที่มันเกี่ยวข้องกับเฉพาะในส่วนของการแบ่งมรดก นะครับ มาถึงจุดนี้แล้วเป็นไงพี่น้อง ไหวไหม ไม่เป็นไรนะ คือพี่น้องสิ่งที่พี่น้องฟังในวันนี้ และก็จะได้รับฟังรับการเรียนการสอนไปใน อะไรนะคาบเรียนต่อๆไป ไม่รู้อาจจะมีถึง100คาบก็ได้นะ ในวิชาเนี่ย คาบละประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละอาจจะมีถึง100คาบ พี่น้องจะได้ฟังสิ่งใหม่ๆทั้งนั้นเลย นะครับผมก็พยายามนะเวลาเริ่มต้นชั่วโมงแรกนะครับในช่วงต้นๆของคาบเนี่ย ก็จะทวนของเก่าไปด้วย ไม่เป็นไรพี่น้องก็พยายาม นะครับสุภาษิตอาหรับบอกว่ามันยัดดาวะจดา ใครพยายามคนนั้นก็จะประสบความสำเร็จ อย่าลืมขอดุอาด้วยนะ ก่อนจะเรียน ก่อนที่จะศึกษาวิชาใดก็ตามแต่ ของโรงเรียนศรัทธาชน ซึ่งมีทั้งหมดตั้งประมาณเกือบ10วิชานะ9หรือ10วิชานี่แหละนะครับอาจารย์ซอฟวานอาจารย์รอมฎอนอาจารย์ อะไรล่ะฮะบีบุลลอฮ์อาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมัดอาจารย์อับดุลวะเฮดหวังประโยชน์แล้วก็อีกหลายๆคนที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อตอนนี้เนี่ยนะทุกคนพยายามที่อยากจะให้พี่น้องรู้แล้วก็เข้าใจศาสนาส่วนวิชาฟารอเอ็ดอาจจะยากสักนิดนึงนะครับรองลงมาก็อาจจะเป็นวิชาอะไรล่ะ วิธีการสืบสวนสายรายงานหะดีษนะครับเป็นวิชาที่อาจารย์ฮะบีบุลลอฮ์สอนแล้วก็วิชาฟิกวิชาเตาฮีดที่อาจารย์อับดุลวะเฮด ใช้ไปไม่รู้อาจารย์ ถ้าเกิดบอกผิดไปก็ไม่รู้นะผมต้องไปดูไม่ค่อยจำนะแต่ว่าคณาจารย์แต่ละคนเนี่ย พยายามเหลือเกิน ที่จะบอกที่จะสอนในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับวิชาฟารอเอ็ดอาจจะยากนิดนึงก็พี่น้องกลับไปทวน ทวนแล้วทวนเล่าแล้วก็ผมเห็นว่าถ้าคาบไหนนะครับมันยากนะครับเห็นว่าต้องมีการสอนซ้ำก็จะสอนซ้ำด้วยไม่เป็นไรนะครับเอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับให้ไปทบทวนดูนะ มันมี 3-4 รายการที่เกี่ยวข้องกับการแต่งงานที่ถูกต้องตามหลักการอิสลามเนี่ยพอหลังจากแต่งงานไปแล้วเกิดการหย่า รับมรดกของกันและกันได้ไหมอย่างไหนรับได้อย่างไหนรับไม่ได้หรือเกิดการซื้อหย่าหรือที่เรียนไปในวันนี้เกิดการฟาซัค ระหว่างสามีภรรยา รับมรดกของกันและกันได้ไหมนะครับก็ไปทวนนะ3ส่วนเดี๋ยวครั้งต่อไปจะต้องเรียนเรื่องลีอาน อานแน่ๆ <laughs> มันเป็นเรื่องที่ยากขึ้นนะลีอานคืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ในครั้งต่อไปพอเกิดลีอานแล้วปั๊บจะรับมรดกของกันและกันได้หรือเปล่านั้น อินชาอัลลอฮ์ในคาบเรียนต่อไป จะได้มาศึกษานะครับแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ท้ายชั่วโมงนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พี่น้องทุกคน ได้รับความรู้ มีความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในทุกๆวิชา ที่พี่น้องได้ตั้งใจเรียนนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
سبحان الله وبحمده.